ถ้า มูฟออน ได้จริง คุณจะเลิกสนใจชีวิตเขา ไม่อยากส่อง ไม่อยากมอง ไม่อยากรู้อยากเห็น ในวงสนทนาของคุณกับเพื่อน จะมีชื่อเขาน้อยลง และรู้สึกว่าการพูดถึงเขามันน่าหงุดหงิดใจ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณนี่แม่งโคตรพลาด ที่เปิดโอกาสให้คนแบบนี้มาทำร้ายใจคุณได้ คุณจะเริ่มคิดถึงแต่สิ่งที่ไม่ดีที่เขาทำกับคุณ และเริ่มถามตัวเองว่าทนได้ยังไง คุณจะเริ่มรู้สึกเสียดายทุกอย่างที่คุณทุ่มเท และกลับไปปรนเปรอตัวเองเพื่อชดเชยสิ่งที่เสียไป คุณจะเลิกเป็นคนขี้เหงาพร่ำเพรื่อ เลิกรู้สึกอ้างว้าง และมีความสุขง่ายขึ้น คุณจะเริ่มเปิดใจมองคนใหม่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คุณเอาแต่คิดว่าไม่มีใครแทนที่เขาได้ คุณจะเจอเขาได้โดยที่ใจไม่สั่น ไม่กลัว ไม่เกรง ไม่ตื่นเต้น ไม่รู้สึกว่าคนตรงหน้าพิเศษอะไร คุณจะเริ่มมองเห็นข้อเสียมากมายในตัวเขา เช่น อ้วน ดำ ขี้เหร่ สกปรก เอาเปรียบ เห็นแก่ตัว คุณจะเลิกตั้งคำถาม และหาคำตอบว่าเพราะอะไร เขาถึงไม่รักคุณ คุณจะรู้สึกว่าช่างแม่งกับเรื่องของเขาที่คุณเคยใส่ใจ และให้ความสำคัญมาตลอด คุณจะสนใจโทรศัพท์น้อยลง ไม่ค่อยดู คอยจ้องว่าเมื่อไหร่เขาจะทักมา เรื่องของเขาจะแวบเข้ามาในหัวคุณน้อยลง จนบางวันคุณแทบลืมนึกถึงเขาไปเลยด้วยซ้ำ คุณจะรู้สึกเหมือนตื่นจากฝัน และยอมรับว่าที่ผ่านมาจริงๆแล้วคุณต่างหากที่คิดไปเอง คุณจะเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองอีกครั้ง ไม่ด้อยค่าตัวเอง เพียงเพราะว่าเขาไม่สนใจ คุณจะเริ่มรู้ว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่ เริ่มรู้สึกว่าชีวิตอิสระ รู้สึกสงบ สบายกว่าที่ผ่านมา คุณจะกลับมาสนใจคนในครอบครัวมากขึ้น และคิดได้ว่าคนพวกนี้ต่างหากที่คุณควรแคร์ คุณจะเลิกรับบทเป็นนางเอกที่ยอมได้ทุกอย่าง จะกล้าพูด กล้าปฏิเสธเขาแบบไม่รู้สึกผิด ถ้าวันนี้คุณกำลังพยายามก้าวข้ามความรู้สึกแย่ๆ ความสับสน ลังเล และก็ไม่มั่นคงทางใจอย่างแรง ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เคยผ่านจุดนี้ มีคนมากมายทำได้ และคุณต้องเป็นหนึ่งในคนที่หลุดพ้น เป็นกำลังใจให้คนที่กำลัง move on ทุกๆคน และดีใจกับคนที่ก้าวข้ามจุดนั้นมาแล้ว จำไว้ว่า คนที่คุณควรทุ่มเทสิ่งดีๆให้ คือตัวคุณเอง รักตัวเองให้มากกว่ารักเขา แล้วคุณจะไม่พัง ขอขอบคุณบทความคุณ Pui_Pinnarat จาก Facebook ภาพประกอบ Pexels เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ